สวัสดีครับ มาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ มาเริ่มต้นประเด็นแรกด้วยบทสัมภาษณ์ล่าสุดของฟานไดค์หลังลิเวอร์พูลแพ้พาเลซหนึ่งประตูต่อสอง เรื่องแรกฟานไดค์เปิดเผยว่านอกจากเขาจะผิดหวังที่แพ้พาเลซแล้ว เขายังผิดหวังกับวิธีการเล่นของพวกเขา อย่างไรก็ตามเขาไม่คิดว่าสถานการณ์ของพวกเขาในตอนนี้น่ากังวล แต่พวกเขาต้องปรับปรุงให้ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว เขามองว่าในเกมกับพาเลซพวกเขาทำเรื่องพื้นฐานในสนามได้ไม่ดีเลย เขาจึงหวังว่าเกมนั้นจะเป็นเกมสุดท้ายในซีซั่นนี้ที่พวกเขาทำเรื่องพื้นฐานในสนามได้ไม่ดี เรื่องต่อมาฟานไดค์พูดถึงพาเลซว่าพาเลซเป็นทีมที่เจาะเกมรับได้ยากมาก มีวินัยสูง ตั้งรับลึก โดยไม่กังวลกับวิธีการเล่นของตัวเอง อีกทั้งพาเลซยังเล่นเกมสวนกลับได้อย่างมีคุณภาพ ที่สามารถทำร้ายทีมคู่แข่งได้เสมอ แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็เริ่มจากที่ตัวเราเอง พวกเขาเล่นกันอย่างลวกๆ หลายจังหวะ และรู้สึกโชคดีมากที่พวกเขามีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกอย่างอลิซง คอยช่วยป้องกันการเสียประตูหลายครั้ง เรื่องต่อมาฟานไดค์ยอมรับว่าเกมกับพาเลซถ้าพวกเขาสามารถเก็บแต้มได้หนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มที่ได้รับกลับมาก็คงเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อสำหรับพวกเขาแล้ว ผลงานของพวกเขาในช่วงครึ่งแรกเป็นสิ่งที่ต้องปรับปรุง จริงอยู่ที่ทุกคนต่างก็มีวิธีการรับมือกับปัญหาในแบบฉบับของตัวเอง แต่ในฐานะทีมฟุตบอลแล้ว พวกเขาต้องรับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นไปด้วยกัน เรื่องท้าทายที่พวกเขาต้องทำในตอนนี้ก็คือ การต้องพยายามสงบสติอารมณ์ หรือทำใจให้สงบเข้าไว้ หลังแพ้พาเลซพวกเขารู้ตัวเองว่าสามารถทำดีกว่านี้ได้ และทุกคนที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลก็เชื่อเหมือนกันว่าพวกเขาทำดีกว่านี้ได้ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทสัมภาษณ์หลังจบเกมของฟานไดค์นะครับ ประเด็นต่อมามาฟังเรื่องที่น่าสนใจจากบทความของโจแอนนาเดอร์แคนกันนะครับ ล่าสุดโจแอนนาเดอร์แคนนักข่าวสาวสายหงจาก The East Anfield ก็ได้ออกมาเขียนบทความวิเคราะห์และอธิบายนะครับว่า หก นักเตะลิเวอร์พูลคนไหนในทีมชุดใหญ่บ้างที่อาร์เนอร์ควรส่งลงเล่นและคนไหนบ้างที่อาร์เนอร์ควรให้พักก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมกาลาตาซารายในวันพรุ่งนี้เวลาตีสองที่สนามแลมส์ปาร์ค สามนักเตะลิเวอร์พูลที่อาร์เนอร์ควรส่งลงเล่นในวันพรุ่งนี้ประกอบไปด้วยคนที่หนึ่งเคียซ่า เพราะตอนนี้เคียซ่ากำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและมีความมั่นใจในตัวเองสูงมาก หก นัดที่ผ่านมาเคียซ่ายิงไปแล้ว สอง ประตูและทำได้อีก สอง แอสซิสต์แม้ตอนแรกเคียซ่าจะไม่ถูกอาร์เนอร์ส่งชื่อลงแข่งในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แต่สถานการณ์ตอนนี้ได้บีบบังคับให้อาร์เนอร์ต้องเลือกเคียซ่าลงเล่นในแชมเปี้ยนลีก เคียซ่ามีสภาพความฟิตที่สมบูรณ์กว่าซีซั่นก่อน และเป็นหนึ่งในนักเตะลิเวอร์พูลไม่กี่คนในช่วงเวลานี้ที่สามารถสร้างโมเมนตัมที่ดีให้กับทีมได้ การเคลื่อนที่ในสนามของเคียซ่าสามารถกดดันคู่แข่ง และเคียซ่าเล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดี การให้โอกาสเคียซ่าลงเล่นอย่างต่อเนื่องในเกมคืนวันพรุ่งนี้จะส่งผลดีระยะยาวต่อลิเวอร์พูล คนที่สองโรเบอร์สัน แม้เคอร์เคสจะได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เปิดซีซั่น แต่เคอร์เคสก็ยังคงต้องใช้เวลาในการปรับตัว การส่งโรเบอร์สันลงเล่นแทนเคอร์เคสในวันพรุ่งนี้จึงเป็นทางเลือกที่เหมาะสม แม้ตอนนี้โรเบอร์สันไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มพีค แต่ประสบการณ์และความเข้าใจเพื่อนร่วมทีม ถือเป็นข้อได้เปรียบที่โรเบอร์สันมีมากกว่าเคอร์เคส โดยเฉพาะช่วงที่โรเบอร์สันเล่นร่วมกับกักโปและกองกลางลิเวอร์พูลคนอื่นๆ คนที่สาม โจโกเมส อาการบาดเจ็บของเลโอนี่ทำให้ลิเวอร์พูลเหลือกองหลังอาชีพเพียงแค่สามคน และโกเมสเป็นคนที่ควรได้รับโอกาสในคืนวันพรุ่งนี้ โกเมสเล่นร่วมกับฟานไดค์ได้เป็นอย่างดี และแม้ซีซั่นนี้จะเพิ่งลงไปเพียง หนึ่งร้อยสิบเก้า นาที แต่โกเมสก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วหลายครั้งว่าสามารถช่วยเหลือทีมได้หากเขาฟิตสมบูรณ์ การส่งโกเมสลงเล่นเกมยุโรปจะช่วยเพิ่มความมั่นใจและความต่อเนื่องให้กับโกเมส ส่วนสามนักเตะลิเวอร์พูลที่อาร์เนอร์ควรพักข้างสนามในวันพรุ่งนี้ประกอบไปด้วย คนที่หนึ่ง เคอร์เคส แม้เคอร์เคสจะถูกมองว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ครบเครื่อง แต่การให้เคอร์เคสได้พักช่วงนี้จะช่วยทำให้เคอร์เคสได้เรียนรู้สไตล์การเล่นของอาร์เนอร์ข้างสนาม เกมคืนวันพรุ่งนี้ที่เมืองอิสตันบูลจะเต็มไปด้วยบรรยากาศของความกดดัน ประสบการณ์ในสนามของโรเบอร์สันจึงน่าจะช่วยเหลือลิเวอร์พูลได้มากกว่า คนที่สองที่ควรพักก็คือโกนาเต้ ผลงานของโกนาเต้ในเกมที่แข่งกับพาเลซที่เล่นผิดพลาดบ่อย และเสียบอลง่าย จนทำให้อลิสซงต้องออกแรงเซฟหลายครั้ง สะท้อนให้พวกเราได้ตระหนักถึงความจริงอีกครั้งว่าฟอร์มของโกนาเต้ก็ยังคงไม่นิ่งหรือไม่สม่ำเสมอเหมือนเดิม การส่งโกเมสลงเล่นในคืนวันพรุ่งนี้ เป็นการสร้างการแข่งขันที่ดีในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กให้กับลิเวอร์พูลและอาจมีส่วนช่วยกระตุ้นฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดของโกนาเต้กลับมา ซึ่งอาจส่งผลกระทบในระยะยาวและคนที่สามที่อาร์เนอร์ควรให้พักก็คือซาร่า แม้อาจจะเป็นเรื่องที่ฟังแล้วดูยากจะเชื่อ แต่ซีซั่นนี้ซาร่าไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้อย่างต่อเนื่องเหมือนซีซั่นที่แล้ว การให้ซาร่าเล่นในบทบาทซูเปอร์ซับในเกมคืนวันพรุ่งนี้อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่า โดยส่งลงมาตอนที่นักเตะคู่แข่งเริ่มเหนื่อยล้าช่วงท้ายเกม อีกทั้งซีซั่นนี้ซาร่าก็ได้ลงเล่นไปแล้วมากถึง หกร้อยสามสิบ นาทีตั้งแต่เปิดซีซั่น การพักตัวซาร่าในเกมที่เจอกับกาลาตาสลายจะช่วยเพิ่มความสดชื่นให้กับซาร่าก่อนลิเวอร์พูลลงแข่งกับทีมเชลซีในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจจากบทความล่าสุดของโจนาเดอร์แคนนะครับ แล้วเพื่อนชาวลิเวอร์พูลทุกท่านล่ะครับ คิดว่านักเตะคนไหน ควรลงและควรพักบ้างในเกมคืนวันพรุ่งนี้ที่เจอกับกาลาตาสลายครับ ประเด็นต่อมานะครับมาฟังข้อมูลที่น่าสนใจนะครับจากโจเอนาเดอร์แคนกันอีกสักประเด็นนะครับล่าสุดโจเอนาเดอร์แคนก็ได้ออกมาเขียนบทความวิเคราะห์เจาะจุดตายนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้พาเลซจากมุมมองส่วนตัวและข้อมูลที่เธอได้ไปหาข้อมูลมานะครับจุดตายที่หนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้พาเลซก็คือแพ้การดวลแม้ภาพรวมของเกมกับพาเลซลิเวอร์พูลจะครองบอลได้เหนือกว่าแต่สถิติจากฟอร์ดม็อบนะครับชี้ให้เห็นว่าช่วงครึ่งแรกพาเลซมีค่า เอ็กซ์ จี จำนวนการยิงตรงกรอบและมีโอกาสทองมากกว่าลิเวอร์พูลอย่างชัดเจนหลังช่วงครึ่งแรกลิเวอร์พูลทดลองเล่นในระบบ สี่ สอง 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 โดยให้กองกลางยืนกันในรูปแบบบล็อกสี่เหลี่ยมแต่สุดท้ายแล้วระบบการเล่นนี้ไม่ได้ให้ผลที่ดีเลยทำให้อาร์เนอร์ต้องให้ทีมกลับไปเล่นในระบบที่คุ้นเคยอีกครั้งในช่วงครึ่งหลังนะครับจนทีมเล่นกันได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนอกจากนั้นแล้วสถิติจากฟอร์ดม็อบยังบอกให้พวกเราได้เห็นอีกว่าพาเลซชนะการดวลลิเวอร์พูลโดยพาเลซชนะ สี่สิบแปด ครั้งส่วนลิเวอร์พูลชนะ สี่สิบห้า ครั้งโดยเฉพาะการดวลบนพื้นที่พาเลซทำได้ดีกว่าลิเวอร์พูลมากโดยพาเลซชนะการดวลบนพื้น สามสิบหก ครั้งส่วนลิเวอร์พูลชนะการดวลบนพื้นได้แค่ ยี่สิบสาม ครั้งสถิตินี้จึงสะท้อนให้เห็นว่านักเตะพาเลซนั้นเล่นกันได้อย่างแข็งแกร่งในแทบทุกจังหวะที่เล่นบนพื้นและสถิติจากฟอร์ดม็อบยังบอกอีกว่าในเกมกับพาเลซมีนักเตะตัวจริงของลิเวอร์พูลถึง ห้า คนเลยที่แพ้การดวลมากกว่าชนะการดวลได้แก่ซาร่าที่มีอัตราชนะการดวลแค่ สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ อิซักมีอัตราชนะการดวลแค่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เคอร์เคสมีอัตราชนะการดวลแค่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ โซบอสไลน์มีอัตราชนะการดวลแค่ สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และฟลอเรียนเวียตมีอัตราชนะการดวลแค่ สี่สิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวสำรองที่ส่งลงมาอย่างลิโอเอ็นกูโมฮา ฟิมปง เคียซ่า และโจนก็มีอัตราชนะการดวลน้อยมาก บางคนถึงขั้นมีอัตราชนะการดวลเป็นศูนย์เลยทีเดียว นักเตะลิเวอร์พูลในเกมล่าสุดที่แพ้การดวลมากที่สุดก็คือซาร่า แพ้การดวลมากถึง หก ครั้งจาก เจ็ด ครั้ง แบ่งเป็นการดวลบนพื้น ห้า ครั้ง และดวลกลางอากาศ หนึ่ง ครั้ง ตรงกันข้ามเลยกับไลอันกับเฟนแบกที่เป็นนักเตะลิเวอร์พูลเพียงคนเดียวที่ชนะการดวลได้ทั้งหมดทั้งบนพื้นและกลางอากาศรวมทั้งหมด เจ็ด ครั้ง การแพ้การดวลในการสร้างโอกาสทำประตูในช่วงครึ่งแรกและการดวลตัวต่อตัวในสนามรูปแบบต่างๆจึงเป็นจุดตายที่หนึ่งที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้พาเลซในมุมมองส่วนตัวของโจแอนนาเดอร์แคนนะครับจุดตายที่สองก็คือระบบการเล่นที่ผิดพลาดใน สี่สิบห้า นาทีแรกอาร์เนอร์เลือกทดลองแผนใหม่โดยการดันกองกลางขึ้นมาเน้นการควบคุมพื้นที่กลางสนามแต่แทนที่จะได้เปรียบกลับเปิดทางให้พาเลซกดดันลิเวอร์พูลอย่างหนักพาเลซสร้างโอกาสทำประตูได้มากถึง สิบ ครั้งโดยเป็นโอกาสทองถึง สี่ ครั้งช่วงครึ่งแรกค่า เอ็กซ์ จี ของพาเลซจึงสูงถึง สองจุ จุดศูนย์เจ็ด ซึ่งในช่วงครึ่งแรกลิเวอร์พูลแพ้การดวลพาเลซทุกรูปแบบไปทั้งหมด สิบสี่ต่อยี่สิบสาม ครั้ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่ย่ำแย่มากสำหรับทีมที่ปกติเน้นการเข้าปะทะดุดันตามปรัชญาของอาร์เนอร์ อย่างไรก็ตามครึ่งหลังเมื่อทีมกลับมาใช้ระบบการเล่นที่คุ้นเคย พร้อมเพิ่มมิติการเล่นทางริมเส้น ลิเวอร์พูลก็เล่นได้ดีขึ้นในทันที ลิเวอร์พูลสร้างโอกาสทำประตูได้ถึง สิบสี่ ครั้ง โดยเป็นโอกาสทองถึง ห้า ครั้ง และค่า เอ็กซ์ จี เพิ่มเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า ซึ่งเพียงพอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลสามารถคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการได้ หากลิเวอร์พูลทำประตูได้คมกว่านี้ สรุปแล้ว สอง จุดตายที่ทำให้ลิเวอร์พูลแพ้พาเลซก็คือ หนึ่ง การแพ้การดวล นักเตะลิเวอร์พูลแพ้การดวลตัวต่อตัวนักเตะพาเลซ และ สอง ก็คือการทดลองระบบการเล่นใหม่ที่ผิดพลาดที่ให้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามกับที่อาร์เนอร์ต้องการ โจแอนนาเดอร์แคนผู้เขียนบทความนี้นะครับจึงหวังว่าจุดตายทั้งสองจุดนี้นะครับที่เผยออกมาให้เห็นในเกมกับพาเลซเป็นจุดตายที่ไม่สามารถปล่อยให้คู่แข่งเล่นงานได้อีกแล้ว หากลิเวอร์พูลหวังจะป้องกันแชมเปี้ยนลีกและไปได้ไกลในรายการแชมเปี้ยนลีกซีซั่นนี้นะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทความที่น่าสนใจจากโจแอนนาเดอร์แคนนะครับ แล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านละครับ คิดว่าอะไรเป็นจุดตายของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ครับประเด็นต่อมามาดูความพร้อมของทีมกาลาตาสลายก่อนลงแข่งกับลิเวอร์พูลกันนะครับ ล่าสุดโอการบูรุกผู้จัดการทีมกาลาตาสลายก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าช่วงนี้โอซิมเฮนมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้า เขาจึงต้องขอประเมินความเสี่ยงอีกครั้งว่าจะส่งโอซิมเฮนลงแข่งกับลิเวอร์พูลหรือไม่ หลังเกมล่าสุดที่กาลาตาสลายเอาชนะอลันยาสปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เขาส่งโอซิมเฮนลงเล่นไปประมาณ ห้า นาที ทั้งที่โอซิมเฮนรู้สึกเจ็บข้อเท้า ส่วนสาเหตุที่เขาเสี่ยงส่งโอซิมเฮนลงสนาม ก็เป็นเพราะเขาต้องการเรียกความฟิต และช่วยเพิ่มโอกาสให้กับโอซิมเฮนได้ลงแข่งกับลิเวอร์พูล โดยในเกมล่าสุดสิ่งที่น่าสนใจนอกจากบูลุกจะส่งโอซิมเฮนลงเล่น ห้า นาทีแล้ว เกมล่าสุดบูลุกยังจับอิคายกุโดกันเป็นตัวสำรองข้างสนามอีกด้วย เพื่อรอส่งกุนโดกันลงแข่งกับลิเวอร์พูลนะครับ ซีซั่นนี้โอซิมเฮนยิงไปแล้ว สอง ประตูจากการลงเล่น สองร้อยสิบสี่ นาที ส่วนเมาโรอิคาร์ดี้อีกหนึ่งกองหน้าตัวอันตรายของกาลาตาสลายยิงไปแล้วถึง ห้า ประตูจาก เจ็ด เกมนะครับ ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ